มาเจ้าค่ะ
มาสิคะ
เออ
มาเจ้าค่ะ
วันนี้
มาเจ้าค่ะ
มาค่ะ
แต่วันนี้มาก่อนพ่อออกพรรษา
เออมาวันออกพรรษา ยังพักอยู่นี่บอกยังพักอยู่นี่เหรอ
ที่เดิมค่ะ
อ๋อ แต่ทำไมไม่ลงไปร้อยเอ็ดอยู่ใกล้ๆเนี่ยเหนื่อยเหรอ
<laughs> มีภารกิจต้องทำหลายอย่าง
โอ้มีภารกิจ
อืม
ยี่สิบสองจุดนี่ไม่ธรรมดาในวันหนึ่งโอ
ไม่ ใช่ตอน้นี้ตอนนี้ทำบ้านใหม่พระอาจารย์
ย เหรอ
ทำบ้านอยู่เป็นของตัวเองแล้วตอนนี้
ทำที่ไหน
ทำตรงบ้านที่บอกเออบ้านยูทูบเบอร์เหมือนกันอะ
อ๋อ
ตรงนั้นอะทำบ้านอยู่
ซื้อที่เขาซื้อ ซื้อที่เขาเลย
บ่บ่ได้ซื้อเจ้าค่ะเพราะมีเงินเขาให้อยู่
อ๋อเขาให้อยู่
เขาให้อยู่เขาให้อยู่ ก็เลยบ่ว่างไป
อ่า
ก็ได้ใส่บอก หมดแล้วพี่
อ่า <laughs> นะ
ใส่หมดแล้ว น้ำลาย
น้ำลายเลยนะ
อ่า
อ่ะอ่ะจบจบกันก่อน นะจบกันได้ยัง
ตกท้องมาด้วย
พี่หนูนาอธิษฐานยังอธิษฐาน
มี มีกี่ช่องเนี่ยสี่ช่องเลยเนี่ย
สี่ช่องค่ะ
ช่องอะไรบ้างเนี่ย
ช่องพี่นัท Channel ก๋วยเตี๋ยวเป็ดอะที่มากับลุงพลบ่อยๆอะ
นั่น เออ
พระอาจารย์จำหนูได้ปะ
อืม
เพราะมันหลายคน
หลายคน
ที่หนู ที่หนูมากับลุงพลบ่อยๆ
อ๋อ เออเออเออ
ที่ที่มากับลุงพลสองคนบ่อยๆหนูเนี่ย
เออ
เนี่ยแล้วหนู แล้วก็เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์
เอออ๋อ
แต่ตอนนี้เป็นยูทูบเบอร์แล้ว
อืม
เออ
อืม
อืม
เป็นยูทูบเบอร์เต็ม
เป็นยูทูบเบอร์แล้ว
ใช่เป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวแล้วค่ะอาจารย์
เอาให้พี่เบียร์อธิษฐาน
มาไปเรื่อยนะ
อ่ะเดี๋ยวอธิษฐาน
ยูทูบเบอร์
ใช่
วันนี้ได้พักหน่อย
ที่วัดมีน้ำดื่มด้วยเหรอคะ
ฮะ
มีมี
ที่วัดมีน้ำดื่มเป็นขวดมีไหมอ่ะ
นี่เราซื้อ มี
อ้าวมันก็มีครบเพราะเพิ่งรู้เลยว่ามันเขามีมาเป็นสิบปีแล้วโรงงาน
มีหมด
รู้ค่ะแต่ว่าหนูหนูว่าหนูจะซื้อไปดื่มด้วยอะค่ะ
โรงน้ำผลิต โรงน้ำผลิตนี่ครบวงจรมันมีทั้งครบขวดเล็กขวดใหญ่ขวดถังขวด
เดี๋ยวพี่นัท
ครบวงจรเลยเนี่ย
หนูจะซื้อขวดเล็กค่ะ
น้ำลง
เดี๋ยวถวาย
เออมีที่ขวดเล็กเป็นแพ็คแต่ก่อนมีน้ำถ้วยนี่มันทำลำบากน้ำถ้วยอาจารย์เลยไม่ให้เขาอุตส่าห์
เอาไว้ เอาไปตองกันนะครับเนาะ
ค่ะ
ไม่ได้ทำ เออ เออ
ไปไปซื้อตรงไหนคะพระอาจารย์
โรงผลิตเลย
ลงผลิตข้างล่าง
อืม
อ๋อ
เออ ข้ามไปทางโรง
ตอน
เออ
ผลิตเลยนะ
ตอนนั้นน่ะที่มา
ไปไปซื้อเลยไหม
เออเดี๋ยวค่อยไปซื้อเดี๋ยวมันหนัก
ไปกัน อืม
โรงผลิตน้ำ
เดี๋ยว
แต่
ตอนที่เรามาตอนนั้นน่ะ
แต่อาจารย์ไม่ได้ทำขายดอกอาจารย์ไม่ได้
ไม่หนูหนูจะซื้อไปกินที่บ้านของหนูหมดไง
เดี๋ยวของซื้อไปเถอะ
มันมันจะไม่มีกลับแหละ
ซื้อเลยพี่
ซื้อเลยไหนๆก็มา
ได้จะแดก
อืมใช่ใช่
แล้ว
เราก็คนใหญ่
ซื้อเลย
จะวนไปวนมาทำไม
อยู่ โอเค
อืม
ถ้าน้ำแบบที่เราเอาไป ถ้าน้ำแบบที่เราเอาไปลงไปแจกแล้วก็เขาที่นี่เขาที่โรงเขาก็ขาย โลละสามสิบห้าบาท
อ
โลหืนึ่งสามสิบห้าบาท
ม
ก็แบบที่แจกมา
เออ
ก็เลยมา
แต่ถ้าเราเอาแบบ แบบนั้นไปเนี่ยมันไม่ได้เลยถ้าไม่ได้น้ำเลยมันช้ามันก็บรรจุเหมือนกันหมดมันจะไปช้าตรง
ได้
ตรงทำซีลคอขวดแล้วก็ซีลหุ้มแค่นั้นนี่เรา
อืม
ไม่ต้องซีลคอขวดแล้วใส่ถุงใส่ถุงมันก็มันก็มันมาตรฐานอันเดียวกัน
ก็ไปได้เลย
เออก็เลย
อืม
ไม่รู้ใครโทรมาอีกนะโอ้โห
เย็นนะ
ลงขวดโทรมาให้ไปเอาขวดอีกแล้วนะเนี่ย
ลงขวดโทรมา
ยังละลงขวด
ลงขวด
ห้าพันห้าพันใบวันนี้นะ
อ๋อ
เตรียมมาใส่กระถินเตรียมมานี่แหละ
โอ้ ลงถึงลง
ก็ ลงไปช่วยน้ำท่วมเนี่ยก็ได้ ห้าหมื่นขวด
โอ้
อืม
ห้ารถคันหกล้อล้อใหญ่ๆนั่นแหละห้าหมื่นขวด
อืม อืม
ไปช่วยทางชัยภูมิ ไปช่วยชัยภูมิสองคันรถ
อืม
แล้วก็สารคามหนึ่งคันเอ่อเอ่อเอ่อ สารคามที่ลุงพลไปสุดก่อนก็หนึ่งคันรถไง
อืม
ที่เราทำ แล้วทีนี้ก็ เอ่อสี่ร้อยเอ็ดนี่สองคันรถเมื่อวานนี้ไปคันรถหนึ่ง
อืม
หมื่นขวดเมื่อวันนี้ไปคันรถหนึ่งอีกหมื่นขวด
อืม อืม
เออนี่เป็นฝ่ายผลิตช่วยกันพวกเราเป็นเป็นขวดน้ำก็ขวดละสองบาทห้าสิบสตางค์
อืม อืม
และทีนี้ก็ มีขวดน้ำแล้วก็ต้องมีกำลังผลิตแต่ทีนี้ต้องใช้กำลังคน
อืม
เออมันต้องประกอบกันของอาจารย์นะมีโรงน้ำมีน้ำแล้ว
อืม
มันขาดขวดเมื่อได้ขวดมันแล้วก็ขาดคนผลิต
คนขาดคนผลิตอืม
อ่า คนสองคนเนี่ยเอาไม่ได้เด้มันต้องคนเป็นยี่สิบสามสิบลุมกันทีเดียวไหมทั้งวันทั้งอะไร
ใช่ไม่ทัน
สามสิบสี่สิบก็มีบางบางบางวันก็ อ่าถ้าแต่น้ำอาจารย์นี่ มันโรงผลิตเขาซะห้าพันขวดยังเขาผลิตแค่สอง สองชั่วโมงสองชั่วโมงครึ่งก็เสร็จแล้ว
อาจารย์คะขออนุญาตนะคะรหัส
ห้าพันขวด
Wi-Fi อะไรคะ
รหัส Wi-Fi มัน
รหัส Wi-Fi
รหัส Wi-Fi กับเก้าเก้าแปดตัว
เก้าแปดตัวไง
อ่า
ตอนนี้เราก็ ไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลย โอ้ นะครับ อืม อืม พาเที่ยวชม มีแต่พระเก่าๆ อันนี้หิน
พระนำโชคไม้พะยูงเหลืองแดงดำ
หินเนาะ เออ หินแบบเป็นแบบนั้นเนาะ
อืมพระนำโชคไม้นี่มันเป็นไม้เอาเอา เอาไม้มาทำเป็นพระนะคะ
อืม
แล้วก็มีหิน
แล้วก็จะเดินทาง กันต่อ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เบลก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การรับชมนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอให้ขอให้ทุกคนได้บุญด้วยกันเด้อนะครับสาธุด้วยกันนะครับ รวยๆเด้อ สวัสดีครับ